ๆ ทุกคนมั่นใจได้เลยว่าสินค้าของเรานะคะ เน้นคุณภาพจริง ๆ ถ้ามันไม่แบบว่าคุณภาพอะมันอยู่ได้ไม่นานนะคะ เนี่ยอย่างที่แบบทุกคนเห็นกันคือมันแบบ original สุดๆตัวนี้นะคะ แล้วก็มีอะไร เอาวิธีการใช้ใช่ไหมเหมือนเราจะอาบน้ำเลยนะคะราดน้ำให้ตัวเปียกเลย ชุ่มฉ่ำเลยควักสครับมานะคะ ประมาณหนึ่งประมาณกำมืออย่างนี้เนาะแล้วก็ warm นิดนึงให้มันติดมือให้มันหนึบหนับมือเนาะเพราะว่ามันไม่สามารถแบบเทแล้วก็ขัดได้อย่างเงี้ยค่ะให้มันแบบหนึบหนับแล้วก็ขัดวนๆนะคะ ลักษณะวนๆแบบนี้ เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ จะถนอมผิวเราหน่อยเนาะก็อาทิตย์หนึ่ง1-2 ครั้ง ถ้าใครที่ต้องการแบบ boost boost เลยนะคะแล้วมีครีมดีๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยอยาก boost boost เลยก็อ่ะบ่อยสุดได้อย่างที่บอกก็คือวันเว้นวันนะคะ หรือ2วันครั้งก็กำลังดี อันนี้คือจ๋าจะแนะนำลูกค้าประมาณแบบ2วันครั้งอย่างเงี้ย เพื่อผิวที่แบบว่าทั้งได้สุขภาพดีด้วยนะคะ ได้ผลัดเซลล์ผิวด้วย ประมาณนี้เลยค่ะ
ขายเก่งมากขออีก30กระปุกนะทุกคน
อื มขายเก่งมากเลยแม่
คือจะบอกว่าเมื่อกี้อะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
จริงๆอะแบรนด์เนี้ยเจนนี่มีโอกาสศึกษามานานแล้วแหละ
จ้ะ
เพราะว่ารู้ว่าเขาขายดี เวลาเราแบบเห็นสครับขายดีใน TikTok เราก็จะดูเนาะเขาขายดีจริงๆแล้วเมื่อกี้คือชอบ feeling มาก ล้างเสร็จอะผิวแบบนุ่มมาก
นุ่มเลย
อืมใช่
นุ่มเหมือนผิวเด็กเลย นุ่มแบบไม่ใช่แบบนุ่มธรรมดาคือนุ่มดึงๆเลยอยากให้ทุกคนลองจริงๆ แล้วเขาทำมาแบบเขาขายดีมามากนะคะ อันเนี้ยคือทุกคนดูในตะกร้าก็ได้ว่าเขาไม่ใช่เพิ่งขายนะ แบรนด์นี้คือเป็นแบรนด์ที่แบบเขาขายมานานมาก
ค่ะ
ยังไม่ตกไม่เอานะคะ แนะนำว่าอย่าเพิ่งเลิกผลิตนะจ๊ะ เพราะว่ามันยังดีมากๆ
อืมขอบคุณมากค่ะ
แม่คนกดเยอะเลยเห็นไหมล่ะแม่อย่าเลิก
เลิศ
ขอบ
ทำนะของดีๆแบบเนี้ย
ค่ะไม่เลิกทำแน่นอนแบบลูกค้าแบบเนี่ยแหละคำติดปากลูกค้าเลยนะคะ อย่าเลิกผลิตนะ แบบว่ารีวิวในคอมเมนต์อะไรเงี้ยก็เยอะมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยอาสครับนะคะ แบบ ใช้ได้บ่อยสุดวันเว้นวันอย่าลืมนะคะ อย่าใช้ทุกวันเลยนะคะแบบว่าให้ผิว้ได้พักสักวันหนึ่งก็ยังดีนะคะ
ได
ขอบคุณทุกออเดอร์เลยนะคะ ขอบคุณคุณเจนนี่คุณบูมคุณดิวด้วยนะคะ ขอบคุณแบบว่าที่มีเทศกาลเจนนี่มาให้แบบ
โอ
คือเราอะไม่ได้ทำการตลาดเลยจริง
้
ๆนะคะจ๋าก็แบบขายเรื่อยๆของจ๋าเองอย่างเงี้ย ขอบคุณคุณเจนนี่มากๆนะคะ แล้วก็แบบ ที่มีกิจกรรมไลฟ์สดดีๆแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนได้รู้จักสินค้ามากขึ้น
ขอบคุณคุณจ๋าด้วยที่มาต่อคิวนะคะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดี
ขอบคุณพี่จ๋าจ้
ขอบคุณค่
ค่ะ
าขอบคุณค่ะ
ะ อ่ะ โอเค
เลิศ
ทุกคนเดี๋ยวกดอีก10กระปุกเลยอยากขายเองอันนี้ คือจะบอกว่าดีมาก
อืม
เมื่อกี้ขัดให้ดูด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนเห็น feeling หลังขัดว่า เออ มันนุ่มมาก มันนุ่มมากใช่ไหมคะ หนูตื่นแล้วหรอคะ หนูตื่นหรอ อุ้ย chubby หรอ chubby หรอ
ใช่ไหม
ดาดา
Tone up แม่ <coughs> อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะแซลมอน
Chubby มา
สวัสดีครับ
เฮ้ย Chubby Tone Up มึง
สวัสดีค รับ
เลิศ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 
ทำไม
สวัสดีค่ะ
ไม่เปิดกล้อง
สวัสดีครับ
น่าจะลูกค้าไม่เปิดหรือเปล่า
ลูกค้า
สวัสดี
อุ๊ย
เปิดกล้องหน่อยค่ะ
พี่เจนนี่พี่บูมครับ
เปิดกล้องไหมคะ
ไม่ phone in phone in ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
พอดีอยู่ครับเป็น phone in ครับผม
ได้เอา
โอเคครับ
มาจ้ะ
โอเคครับวันนี้ก็มีโปรมาให้เทศกาลเจนนี่ครับผม
โอเค
Tone Up Chubby
ดีใจมากคุณเจนนี่แบบรู้จักแบรนด์ด้วยอะ
ดีใจมากคุณเจนนี่บอก
รู้จักสิ
Chubby เหรอ
คือรู้พอเห็นแพ็กเกจมารู้เลยว่า Chubby แน่นอน
ครับวันนี้ก็จริงๆอะครับ Tone Up เราอะขายอยู่239ซึ่งถ้าไปดูที่อื่นเนี่ยก็จะราคานี้เนาะแต่ว่าวันนี้คืออยากจัดโปรให้แฟนๆของคุณเจนนี่เป็นพิเศษครับก็คือเหลือแค่199บาทพอ
โอ้
นะครับก็จริงๆอะครับถ้าใครไม่รู้จักตัวเนี้ยครับเป็น tone up ที่แบบ ไม่วอกไม่โป๊ะนะครับจริงๆอะลูกค้า
สามารถพอกได้ทุกวัน
ใช่จริงๆลูกค้าจะเรียกว่า tone up พี่ดาราเพราะว่าลูกค้าไปเห็นแบบพี่ดาราใช้พี่
ค่ะ
ขอทาหน่อย
จอนอใช้ ก็เลยเรียกว่า tone up พี่ดาราเนาะซึ่งตัวเนี้ยครับมันเป็น
ได้ เดี๋
tone up ที่ทาได้แบบ
ยวพี่ขายไปนะ
ทุกวันนะครับใคร
เดี๋ยวเจนนี่จะใช้ก่อน
ได้ ใช่ไหม
ได้เลยครับ
ได้ค่ะ
อันนี้มายินได้แล้ว
จริงๆแบบอันเนี้ยตัวเนี้ยถ้าจะทาไปเรียนทาไปทำงานอันเนี้ยทาทุกวันได้เลยครับจริงๆ tone up อะ
อันนี้รู้ปะหลังมือกัน
ไม่จำเป็นต้องทาแค่ไปออกงานแต่ว่าอันเนี้ยคือทาทุกวันได้เลยนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
จริงๆดูแพงนะ
ได้เลยครับ
ไม่ได้ตั้งใจไม่สุ
อยากให้พี่เจนนี่ลองดูเนื้อครับผมตัวเนี้ยมันเกลี่ยง่าย
ไม่ได้ไม่ตั้งใจไม่สุภาพนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะทาที่ขาให้ดู เพราะว่า
ได้เลย
ได้เลยครับได้เลยครับ
นี่ ทุกคน ขออนุญาต
ตัวเนี้ยครับเนื้อมันจะมีความเกลี่ยง่ายแต่ตัวเป็นน้ำครับผมแล้วก็
อุ้ย
อ๋อเนื้อมันเหมือนโลชั่นนะคุณแม่
ถ้าตอนทาจะได้กลิ่นครับพี่เจนนี่
เนื้อเหมือนโลชั่นเลยอ่ะเกลี่ยได้แล้วอ่ะเกลี่ยเสร็จแล้วอ่ะ
กลิ่นมันจะค่อนข้างแบบ หอมมาก ใช่ครับจริงๆตัวเนี้ยบีจะบอกว่าจริงๆบีทาให้แฟน
อ่ะโทษอ่ะค่ะ
เกือบทุกวัน
ได้ค่ะเดี๋ยวบูมจะใช้ให้ดูนะคะ
เพราะว่าจริงๆอะ
ผัก
ปกติ
เคยใช้แล้วเราเข้าไลฟ์
ไหมแม่
ใช่ปกติเข้าไลฟ์คุณบูมไปแล้วครับ
นี่ใช้นิดเดียวเองอ่ะดูดิบุมขอ
นี่ค่ะทุกคนดูนะ
โอ้
เปรียบเทียบขาก่อนนี่
โหเห็นความต่างชัดเจน
ใช้นิดเดียวเลยนะเมื่อกี้เกลี่ยแบบว่า3ที
จริง
เลิศมาก
ๆเลิศมากจริงๆตัวเนี้ยครับจริงๆปกติเมื่อก่อนอะ เรามีปัญหาทะเลาะกับแฟนเพราะว่าเราทาพวกพอกผิว tone up ให้แฟนแล้วมันไม่เนียนแฟนก็หาว่าเราไม่ตั้งใจพอกให้แต่ว่าตัวเนี้ยครับตั้งแต่พัฒนาสูตรนี้มา
เฮ้ย
ไม่ทะเลาะกันอีกเลยเพราะว่า
ความในใจ
มันทายังไงมันก็แบบ ไม่โป๊ะทาไงก็เนียน
ใช่
มึงดู
อุ้ยแล้ววันนี้ลดเยอะมากโอ้โห
เมื่อกี้คือโอ้ my god
โอ้โห
บูม
โอ
เกลี่ยง่ายไหมคะคุณบูม
้
เกลี่ยง่ายและที่สำคัญคือหอมมากแล้วก็บูมชอบมากอันนี้ชอบโดยการส่วนตัวคือเอาตรงๆนะจริงๆแล้วบูมมาขายสวยมาโดยตลอดนะคะวันนี้บูมก็
เกลี่ยง่ายมาก
<laughs> ขายสวยมาโดยตลอด
คือเราก็เห็นกันอยู่ละ
ใช
ทุกค่นดูนะอันนี้คือแบบว่าหนึ่งคือซึมเร็วสองคือหอมสามคือเดี๋ยวรอให้เซ็ตตัวแบบนึงบูมจะเอาเสื้อดำมาถูให้ดูเลย
เช็ด
ใช่ครับตัวนี้จริงๆถ้าเซ็ตตัวปะเนี่ยโดนน้ำก็ไม่หลุดโดนเบาะก็ไม่ค่อยจะติดครับแต่ว่าต้องรอให้เซ็ตตัวก่อน
ใช่ต้องให้มันเซ็ต
ใช่ค่ะ
ใช
ตัวก่อน่ ใช่
โอ้โห
เกลี่ยง่ายมากคนไม่มีแฟนก็คือเกลี่ยเองได้สบายเลยนะคะ
ทำไมมันเกลี่ยง่ายขนาดนั้นวะ เกลี่ยง่ายมาก
แล้วของเราอะค่ะตั้งใจว่าไม่อยากให้มันแบบขาวเกินไปแบบดูโป๊ดูอะไรอย่างเงี้ยเผื่อน้องๆทาไปโรงเรียนทาแบบไป
ทาไปทำงาน
ทาทุกวันได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันดูเป็นผิวเราจริงๆที่ไม่ได้ดูเป็นพอกผิวเนาะ
ใช่แต่นอก
โอ้โห
อ่ะป้าน้อยผิวคล้ำมาใช้ให้ดูลูกค้าอยากเห็นคนผิวคล้ำใช้ไหนให้ป้าน้อยมาพอกให้ดู
เหนือจาก มันทาแล้วมัน ใช่ แล้วก็ถ้ามีคนมีขนเยอะอะครับลองดูได้นะครับตัวนี้ไม่ติดขนเหมือนกัน
ข้างหลังเลย นี่ป้าน้อยขนเยอะแล้วก็ผิวคล้ำนะคะขออนุญาตรีวิวจริงได้ไหมพี่
เอาไปมาลองดูค่ะขออนุญาตรีวิวจริงนะคะ
ได้เลยได้เลยค่ะ
รีวิวตามจริงได้เลยครับพี่เจนนี่
อุ้ยแกมันแตกตัวเป็นน้ำอ่ะมันเกลี่ยง่ายอย่างงี้วะทำได้ไงอ่ะ
หอมมากบูม
มีลูกค้ากดได้169 บาทด้วย
เลิ
และบูมจะใช้ทุกวันเลยค่ะเนี้ย
ศ
เลิศอ่ะ
เธอฟังนะไอ้พวก tone up ใดๆเนี้ยถ้าฉันไม่ได้ทาเหมือนฉันไม่ได้ใส่เสื้อในอ่ะ
ตัวนี้ทุกวันได้เลยครับ
เหมือนจริง
ไม่มั่นใจคือต้องให้ทา
ใช่
tone up ต่อให้เราขาวอยู่แล้วหรือผิวยังไงเราต้องใช้ tone up เว้ย
ถูกต้อง
เพื่อความเป๊ะใช่ไหมคะ
อ่ะป้าน้อยอ่ะมีขนและผิวคล้ำมาดูกันว่าหลังใช้จะเป็นยังไงอุ้ยตอนนี้ยอดขายพุ่งมาก
ปะ
ป้าน้อยรีวิวตามจริงได้เลยนะ
อ่า
รีวิวตามจริงได้
คะ
ได้ค่ะ
เลยนะคะทุกคนฟังนะ
เฮ้ยมึงดูยอดขายในตะกร้า
เท่าไหร่ กี่
แสนกว่ากูบอกแล้วกู
มันเกลี่ยหายนะ
แสนกว่าหลอด
จากที่ใช้มา
ว้าย
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่ขายไปแล้ว
มันเหมือน โลชั่นเลยอ่ะ
อ๋อที่ขาย
ใจเย็น
อ๋อเราขายไปแล้ว
ไปแล้ว
ตกใจ
ถ้าขายได้แสนกว่าหลอดนี่ก็คือ
โหพวกกูก็อยู่ยากแล้วแหละ
ไม่แต่ทุกคนฟังนะ
นี่กลิ่นหอมด้วย
ราคาเท่าไหร่กูยังไม่ได้ดูเลยเนี่ย
อ่ะน้อยเอาแขนไปโชว์โอ้โห
โอ้ my god
อ่ะ